หนึ่งแต้มครับผม สวยๆ ครับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ หมายนี้นะครับ ข้างป่านี่นะครับ ตัวที่สองแล้วนะครับ ส่วนนกต่อนี่บ่แม่นนกหน้านวลนะครับ เป็นนกปรอทสวนนะครับ เป็นนกขอด ผมเอาเสียงจากโทรศัพท์ที่ถ่ายไว้นี่นะครับ เป็นตัวล่อนะครับ เปิดเสียงจาก YouTube นะครับ หมานใช้ได้ครับ ขอบคุณเสียงต่างๆ ด้วยนะครับ ที่ลงให้ได้ใช้ต่อนะครับ นี่ครับ มันหมานนะครับ นกปรอทหน้านวลนะครับ นี่ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็จะขังเลี้ยงเป็นตัวต่อขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ พี่น้องครับ นี่ ลากันไปก่อนครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเล็กๆ น้อยๆ ครับพี่น้องครับ โอเค เย็นๆ ไว้ เย็นไว้ เย็นไว้นะครับ